เกม week ที่ ยี่สิบเก้า คู่ระหว่างไบรตันเปิดบ้านรับกันมาเยือนนิวคาสเซิลฮะอ่านิวคาสเซิลคู่นี้นะครับเคยพบกันมาแล้วทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะเออทั้งหมด เจ็ด ครั้ง โดยไบรตันชนะไป สาม เป็นการชนะในบ้าน หนึ่ง แล้วก็นอกบ้าน สอง ส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ย ไม่เคยชนะไบรตันได้เลยนะครับ แล้วก็เสมอกันไป สี่ ครั้งโอ้โหสถิติขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยถึงว่าเพื่อนๆแห่ใส่กองหลังไบรตันกันน่าดูครับสามตัวเต็มสามตัวเต็มนะสามตัวเต็มนะครับผมอ่ะมาดูกันหน่อยครับว่า ฟอร์มที่เคยเจอกัน ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกสำหรับไบรตันกับนิวคาสเซิลนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับเมื่อช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยไบรตันชนะนิวคาสเซิลมาเนี่ยครับ ศูนย์สาม เลยครับชนะมา สาม ลูกเลยฤดูกาล สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ทั้งเกมเหย้าเกมเยือนก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ฤดูกาล สองพันสิบแปด สิบเก้า ก็เกมแรกไบรตันชนะ หนึ่งศูนย์ เกมที่สองก็ไบรตันเสมอกันไปครับไบรตันกับนิวคาสเซิลก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง โอ้โหคู่นี้ถึงว่าทำไมเพื่อนๆใส่หลังไบรตันกันเบิกบานอ่ะไม่เป็นไรครับก็ตามสถิติหน้าเสือมันบอกกันอย่างเงี้ยฮะเป็นผมผมก็ใส่เหมือนกันครับนะ อ่ะมาดูกันหน่อยครับว่าฟอร์มทั้งคู่นะครับห้าเกมหลังสุดนะเป็นยังไงกันบ้างทั้งฝั่งไบรตันในห้าเกมหลังสุดชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามโดยนะแพ้เอ่อเกมล่าสุดเนี่ยพลิกไม่ถือว่าพลิกล็อกครับก็คือชนะนะครับเอาชนะ เซาท์แฮมป์ตันไปได้ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปแพ้แล้วก็แพ้เลสเตอร์ หนึ่งสอง นะครับแพ้ใบอ่าแพ้เวสต์บอมครับแพ้เวสต์บอม ศูนย์หนึ่ง นะแพ้คริสตัลพาเลซ หนึ่งสอง แล้วก็ไปเสมอแอสตันวิลล่า ศูนย์ศูนย์ ทั้งฝั่ง <laughs> โทษทีครับทั้งฝั่งนิวคาสเซิลนะครับห้าเกมหลังสุดก็เสมอสามแพ้สองนะเกมล่าสุดเลยก็ไปเสมอกับแอสตันวิลล่ามา หนึ่งหนึ่ง นะครับนะ หนึ่งหนึ่ง เสมอแบบไม่น่าเสมอนะครับไม่นิดเดียวพูดแล้วก็กรี๊ดครับกรี๊ดแล้วก็ไปเสมอกับเวสต์บอม ศูนย์ศูนย์ เสมอวูฟ หนึ่งหนึ่ง แพ้แมนยู หนึ่งสาม แล้วก็แพ้เชลซี ศูนย์สอง ครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างว่าถ้าผมจำเป็นต้องเลือกนักเตะนะครับในทั้งสองทีมนี้เนี่ยตัวไหนชั่วโมงนี้น่าสนใจนะครับแล้วผมถ้าผมจำเป็นต้องเลือกผมจะเลือกใครเข้าสู่ทีมกันบ้างมาดูทั้งฝั่งไบรตันกันก่อนครับ ไบรตันอ่าไบรตันไบรตันแน่นอนครับ นี่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะ ผู้รักษาประตูนะกองหลังก็หนีไม่พ้นแก๊งนี้แหละครับนะ อ่ะเดี๋ยวจะอธิบายเป็นรายบุคคลไปครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็แน่นอนครับซานเชสครับซานเชสก็ยึดมือหนึ่งยาวๆครับฤดูกาลนี้นะตั้งแต่ลงสนามมานะครับเป็นมือหนึ่งตั้งแต่เกมที่สิบสามเนี่ยเก็บไปได้ทั้งหมดนะครับหก คลีนชีทครับส่วนกองหลังยืนหนึ่งแน่นอนครับลูอิสดังนะครับนี่เลยผู้ทำประตู นะเป็นคนทำประตูได้ด้วยนะครับเกมที่ไปชนะนะครับไปชนะเซาท์แฮมป์ตันมานี่ก็ทำประตูได้ด้วยฤดูกาลนี้ก็รวมแล้วทำไปแล้วทั้งหมดสี่ประตูเก็บไปได้เจ็ด clean sheet นะครับก็เป็นกองหลังยืนหนึ่งในใจครับถ้าพูดถึงไบรตันก็ ถ้าไม่นับนะครับถ้าไม่นับตัวนี้ซึ่งปิดเทอมไปเรียบร้อยแล้วครับแลมตี้โอ้โหตอนช่วงต้นฤดูกาลนี่จี๊ดจ๊าดมากครับเล่นได้จี๊ดจ๊าดสะเดี่ยวมากแต่เจ็บปิดเทอมไปแล้วก็มาเป็นลูอิสดังครับกัปตันทีมนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่โควิดก็ลงสนามแน่นอนครับนะลองลงมานะครับลองลงมากองหลังที่การันตีลงสนามแน่ๆครับก็หนีไม่พ้นนี่ฮะแก๊งนี้เลยครับนะเบนไวท์นะครับฤดูกาลนี้ก็เก็บไปได้ทั้งหมดนะครับแปด clean sheet แล้วก็ตัวจริงนะเป็นกองหลังตัวรับเซนเตอร์ลงสม่ำเสมอครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าผมจะเป็นจะต้องเลือกนะครับ ก็หนีไม่พ้นแก๊งนี้ครับนะราคาถูกด้วยนะครับราคาก็ถูกด้วย เวอร์แมนครับนะเวอร์แมน ฤดูกาลนี้นะครับก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องเก็บไปทำได้หนึ่งประตูแล้วก็เก็บไปได้ห้า clean sheet นะครับก็ราคาไม่สูงมากถ้าใครสนใจใช้บริการในตัวรับของ ของไบรตันนะครับซึ่งกองหลังไบรตันเนี่ยมันก็เหลือไม่กี่ตัวเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยสี่ตัวเนี่ยแหละลงหมดเลยครับเพราะว่าอีกสามตัวมันเจ็บไปแล้วครับนะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเนี่ย อ่าตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่เพราะว่าถ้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 านะครับถ้า แดนเบิร์นนะครับเขาแจ้งว่าทางแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกแจ้งว่ามีโอกาสลงสนาม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องรอดูถ้าแดนเบิร์นนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกนาที สี่สิบห้า ถ้าแดนเบิร์น นะ ไม่ไหวผมคิดว่า นะครับ ผู้จัดการทีม อืม ไม่น่าหนีจากนี้ครับ <laughs> คิดว่าไม่น่าหนีถ้ากองหลังเอาชัวร์ๆของไบรตันแต่แก๊งนี้ผมขอดูหน่อยครับว่าแดนเบิร์นถูกเปลี่ยนตัวออกแล้วแสดงว่าผู้จัดการทีมเนี่ยน่าจะดึงเอาตำแหน่งกองกลาง กองกลางนะครับมาเล่นเป็นกองหลังแน่ๆใช่ไหมผมขอดูหน่อยครับผมนะแดนเบิร์นถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่สี่สิบห้าอ่าเนี่ยครับแล้วส่งตัวนี้ลงมาซึ่ง แกน่าจะเป็น อ่าจริงๆด้วยแดนเบิร์นโอเคโอเค โอเคเข้าใจแล้วครับประมาณนี้ดังนั้นถ้าชัวร์ในตำแหน่งกองหลังของไบรตันเนี่ยคิดว่าสามตัวเนี้ครับน่าจะการันตีลงสนามแน่นอนนะครับและหลังจาก หลังๆนะส่วนในตำแหน่งตัวรุกนะครับตัวรุกที่พอที่จะพอฝากความหวังได้ก็แน่นอนครับยืนหนึ่งทอสซานะครับก็ทำให้เห็นแล้วว่า ก็ต้องพึ่งพาทอสซาแล้วครับนะก็เป็นยืนหนึ่งในใจผมก็เชียร์มาหลาย หลาย เกมวีคแล้วครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นใครแล้วก็มีแก๊งแก๊งหน้าเดิมๆครับทอสซาฤดูกาลนี้ทำไปแล้วสามประตูห้าแอสซิสต์ครับลองลงมา ก็พยายามรอดูว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ก็แก๊งเดิมครับนะจากอาทิตย์ที่แล้วเลย ทอสซาเมาเปแล้วก็คัตเกาโกสนี่ครับก็หนีไม่พ้นแก๊งนี้ฤดูนะครับฤดูกาลนี้โอ้โหไบรตันในช่วงแรกก็คือ ถ้าดีทีเหลวครับเหมือนอย่างที่ อ่า เอฟ พี แอล ไทโบนะครับคุณเซอร์ฟ็อกบอกครับว่า โมเปเนี่ยถ้าดีทีเหลวเหมือนจะดีครับแต่ก็หนีไม่พ้นก็ต้องฝากความหวังไว้ที่แกครับแต่อาจจะเป็นตัวเลือกท้ายๆอาจจะเป็นแบบโจ๊กเกอร์ครับ นะช่วงนี้แกไม่ยิงเลยก็ต้องไปฝากความหวังไว้ที่ทอสซานะแล้วก็คัสเกลโกสนะครับเกมที่แล้วก็มี assist ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดอ่าใช่ครับมีหนึ่ง assist ฤดูกาลนี้ทำไปแล้วสองประตูห้า assist นะครับก็ยืนหนึ่งก็ให้เป็นทอสซาลองลงมาก็เป็นคัสเกลโกสส่วนในตำแหน่งกองหน้ายังไงก็ ผู้จัดการทีมมันมีตัวเลือกน้อยครับก็คงต้องส่งโมเปลงสู่สนามอย่างต่อเนื่องก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เขาจะผลิตนะครับคะแนนให้กับผู้จัดการทีมมากกว่าสองคะแนนนะครับก็ลองดูครับไม่แน่เกม week นี้ อาจจะเป็นตัวที่ สร้างเงินล้านให้กับผู้จัดการทีมก็เป็นได้ครับนะทุกตัวมันจะมีบทบาทของมันได้อ่านในคอมเมนต์นะครับนะในคอมเมนต์ของกลุ่มนะครับขอบสนาม GG นะก็ทุกตัวมีบทบาทของมันครับอยู่ที่ว่า game week ไหนเขาจะเด่นขึ้นมาเหมือนอย่างอีเฮนาโชครับ game week ที่ยี่สิบแปดใครจะคิดครับว่าอีเฮนาโชจะยิงแฮตทริกครับนะถ้ากับ game week นั้นน่ะเป็นเกมของเขาจริงๆครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวรุกและตัวรับของทางฝั่งไบรตันนะครับถ้าใครสนใจใช้บริการก็พิจารณารายชื่อดูได้เลยนะครับผมตามนี้อ่ะมาดูทางฝั่ง ผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับซึ่งดูจากสถิติแล้วเนี่ยมันขี่ขี่นะครับโดนไบรตันขี่เลยครับนะนิวคาสเซิลไม่เคยชนะ ไบรตันได้เลยนะครับแต่ผม แอบเหมือนอยากทุกคนแห่ไปที่ไบรตันเหมือนผมอยากจะสวนอีกแล้วครับ ผมว่านิวคาสเซิลเนี่ยมัน อาจจะเกมรุกไม่ดีแต่ผมคิดว่าเกมรับก็ไม่แย่ครับถ้า มันก็น่าเสี่ยงอ่ะแน่นอนครับมาดูกันหน่อยถ้าตัวรุกและตัวรับของนิวคาสเซิลตัวที่น่าสนใจนะตัวที่น่าสนใจ นะครับในตำแหน่ง ตัวรุกและตัวรับ อของนิวคาสเซิลโอ้ย เลื่อนเลื่อนอย่าเลื่อนตามอ่าหนึ่งสองแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในเอ่ย อ่าอยู่นี่อยู่นี่ปุ๊บ อ่ะประมาณนี้แน่นอนครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งตอนนี้กลับมายึดมือหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับนะดูบัฟก้าครับนะกลับมายึดมือหนึ่งคิดว่าน่าจะคงผู้จัดการทีมก็คงจะใช้กันยาวๆครับนะลงมาแล้วนะครับยึดมือหนึ่งกลับมายึดมือหนึ่งได้สามเกมตั้งแต่ week ที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับก็เก็บไปได้หนึ่ง clean sheet นะครับเกมที่ไปเสมอกับเวสต์บอมศูนย์ศูนย์ อ่ามือหนึ่งครับนะตัวรองลงมานะครับในตำแหน่งกองหลังของนิวคาสเซิลที่พอคิดว่าน่าจะการันตีลงตัวจริงครับกัปตันทีม นะครับกัปตันทีมของเขานะครับ จอมอรัสเซลครับนะเกมที่แล้วก็เป็นฮีโร่ สามารถแบ่งแต้มจากแอสตันวิลล่ามาได้ครับเป็นลูกคู่โขกประตูตีเสมอนะครับทำให้นิวคาสเซิลได้มาหนึ่งคะแนนนะครับฤดูกาลนี้สถิติส่วนตัวทำไปแล้วหนึ่งประตูเก็บไปได้แค่สอง clean sheet ครับนิวคาสเซิลนี่โอ้โห ทั้งฤดูกาลนะนะไม่ใช่สิเพราะว่าจามาลเซลแกเจ็บแล้วแกเพิ่งกลับมานะครับรวมๆแล้วคือ แต่ นะนิวคาสเซิลสถิติส่วนตัวคือเก็บทำได้สองประตูและเก็บได้สอง clean sheet ครับลองลงมาในตำแหน่งเซนเตอร์ที่คิดว่าน่าได้ลงเป็นตัวจริงครับยืนคู่กับจามาลเซลเลยนะครับไม่หนีกันก็คีแลนคาร์ครับนะคีแลนคาร์ฤดูกาลนี้นะครับทำไปแล้วหนึ่งประตูสาม clean sheet นะครับส่วนในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นนะริมเส้นเนี่ยของนิวคาสเซิลเนี่ยมันจะมีอยู่สองตัว นะครับคิดว่าช่วงนี้ผู้จัดการทีมคง คงไม่น่าเปลี่ยนนะคงไม่น่าเปลี่ยนอ่านี่นี่มันจะมีแก๊งนี้เนี่ยครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาถ้าเอาชัวร์การันตีลงสนามแน่นอนในตำแหน่งเซนเตอร์ก็เนี่ยครับนะไม่ว่าจะเป็น จามาลเซลหรือคลาร์กนะครับแต่ถ้าอยากได้ตำแหน่งในตำแหน่งริมเส้นแบ็กซ้ายแบ็กขวาหวังคะแนนนอกจาก clean sheet อาจจะมีแอสซิสต์ก็แน่นอนครับนะใจก็มองไปที่เนี่ยครับได้เลยทั้งคู่เลยดูตามงบประมาณเลยครับตรงนี้อาจจะถูกกว่าหน่อยนะครับหลังๆก็คือได้รับโอกาสลงสนามจากผู้จัดการทีมครับ นะ ดัมเมดฮะดัมเมดเนี่ยลงมาเป็น ริมเส้นทางด้านถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทางด้าน ด้านซ้ายหรือขวาเดี๋ยวผมไปดูใน นะครับแผนเก่าก่อนนะเพื่อความชัวร์ครับนะ นิวคาสเซิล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 นะริมเส้น ใครยืนซ้ายใครยืนขวาครับจะมีอยู่สองตัวครับที่ได้รับโอกาสลงสนามนะครับนะ อ่านี่ปึ๊บ อ่านี่คู่นี้เลยครับนะเบอร์สิบ เจ็ดอ่าเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สามอ๋อเบอร์สามนี่เล่นเป็นแบ็คทางด้านซ้ายครับนะแบ็คทางด้านซ้ายอย่าง ดัมเมดนะครับส่วนส่วนส่วน เอมินคราฟเนี่ยเล่นทางด้าน แบ็คขวาโอเคครับก็ประมาณนี้ถ้าใครสนใจใช้บริการตัวรุกกับตัวรับของนิวคาสเซิลถ้าเอาชัวร์ๆการันตีเซนเตอร์แบบคู่เนี่ยลงแน่นอนนะครับถ้าหวังอยากจะได้มากกว่า clean sheet หวังแอสซิสต์ก็เป็นคู่นี้ครับนะดัมเมดนะครับดัมเมดฤดูกาลนี้ก็ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องแต่ game week ที่ยี่สิบสามครับนะทำไปแล้วหนึ่งแอสซิสต์เก็บไว้ได้สาม clean sheet ส่วนส่วนส่วนนะครับส่วนทางฝั่ง อ่า อันนี้ดัมเมดใช่ครับส่วนทางฝั่งดัมเมดนะครับดัมเมด ลงเป็นตัวจริงนะครับในตำแหน่งริมเส้นนะครับแบ็คทางด้านแบ็คเนี่ยสองเกมติดแล้วนะครับก็ทำไปได้เก็บไปได้หนึ่ง clean sheet นะครับนะยืนหนึ่งยืนสองนะครับ นี่ฮะสามก็ตัวเนี้ยน่าจะสวยกว่าตัวดัมเมจนิดนึงนะครับนะเพราะว่าแกลงสนามต่อเนื่องมานานฝ่านะครับและคิดว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ย ผมเชียร์ตรงนี้แต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงไม่อยากใส่เซนเตอร์ถึงสองตัว นะครับนะไม่อยากใส่เซนเตอร์ถึงสองตัวก็อาจจะเลือก เอเมนคราฟไปนะครับแล้วก็ใส่ ไม่ว่าจะเป็นจามาลเซลนะครับก็เลือกตามชอบตามงบประมาณได้เลยแต่คิดว่าชุดนี้เนี่ยไม่น่าหนีนะครับเพราะว่าหลังของนิวคาสเซิลมันก็ผู้จัดการทีมก็คงต้องให้โอกาส สับเปลี่ยนหมุนเวียนหาผู้เล่นที่ดีที่สุดแต่ก็เหนื่อยครับบอกได้คำเดียวว่าเหนื่อยอ่ะทั้งฝั่งตัวรุกของนิวคาสเซิลจิ้มไม่ยากครับเพราะมันไม่มีตัวให้จิ้มแล้วครับนิวคาสเซิลถ้าชั่วโมงนี้ถามผมว่าใครที่จะพอฝากความหวังได้ผมมองไปที่ นะครับนะมองไปที่นี่ครับ ยืนหนึ่งในใจในตำแหน่งตัวรุกครับเฟเซอร์ครับเพราะอะไรเพราะว่าแกเป็นกองกลางราคาไม่สูงและแกได้ดันขึ้นไปเล่นสูงเหมือนกองหน้าเนี่ยนะครับอย่างที่ทราบกันอยู่ว่ากองกลางทำประตูได้เนี่ยมันได้ลูกละห้าคะแนนมากกว่ากองหน้าแท้ๆกองหน้าก็คือจะได้ลูกละสี่ก็เลยคิดว่าช่วงนี้ก็มันไม่เหลือใครแล้วก็ต้องนะครับฝากความหวังที่เฟเซอร์นะลองลงมาลองลงมานี่ครับ นะลองลงมาก็ต้องยกให้กับ จอโจ้ชิลวี่ครับนะชิลวี่ ฤดูกาลนี้ทำไปแล้วหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับนะและแกก็รับหน้าที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีลูกนิ่งลูกอะไรด้วยนะครับมาแกก็รับยิงเป็นบางโอกาสก็ไม่ไม่เหลือใครแล้วครับนิวคาสเซิลในตำแหน่งตัวรุก ถ้ากลัวอย่างเดียวกลัวลูกผีจับยัดแบบเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าเกมที่ผ่านมาซะเหลือเกินครับและนอกนั้นก็ ก็คงผู้จัดการทีมคงไม่โจลิงตันก็โจวิลล็อกนี่แหละครับนะแต่ว่า ไม่เหลือใครจริงๆนะครับก็มองไปถ้าจะใส่ก็ไปใส่กองหลังดีกว่าแต่ว่าถ้าถามผมว่าถ้าพอที่จะฝากความหวังได้เล็กๆก็เนี่ยครับนะเฟเซอร์กับโจวิลล็อกไอ้สวัสดีครับเฟเซอร์กับจอโจเชลวี่ครับแต่ถามผมว่า นิวคาสเซิลจะเลือกเลือกใครไหมถ้าจะใส่อยากจะฉีกจริงๆก็ อาจจะอัดกองหลังสามตัวดีกว่าตัวรุกไม่อยากจะมองครับมันไม่โอ้โหมัน นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆทราบมานะฮะอ่ะประมาณนี้สำหรับทางฝั่งนิวคาสเซิลถ้าใครสนใจใช้บริการอยากจะฉีกว่าเอาว่าเกมนี้แต่เฟเซอร์จะมาแจ้งเกิดนะหรือโจ หรือว่า โจโจชิวี่เนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ลองดูครับก็เป็นตัวที่ว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าทุกๆตัวใน นะครับในในตำแหน่งตัวรุกแล้วก็มีข่าวนะครับว่าเห็นว่าวิลสันเริ่มกลับมาซ้อมได้แล้วแต่ผมก็คิดว่า อืมอย่างที่เคยบอกทุกๆครั้งนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บบางทีเรายังไม่แน่ใจว่าเขาหายจากบาดเจ็บมาแล้วเนี่ยจะ จะจะเหมือนเดิมไหมยังไงเรารอดูให้เขาลงสนามให้เราเห็นสักหนึ่งเกมก่อนนะครับผมเป็นผู้สไตล์เลยแบบอยู่ใน safe zone แต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงครับเห็นว่าเอาแล้ววะ เอ่อมีข่าวว่าวิลสันมาเริ่มซ้อมแล้วนะอาจจะได้รับโอกาสลงสนามเกม week นี้จะคิดต่าง คิดว่าได้ลงและยิงก็จัดไปเลยก็ได้ครับแต่ในความคิดส่วนตัวผมคิดว่า ยังไม่น่าพอครับและแกมาซ้อมแกก็ซ้อมเดี่ยวด้วยนะครับไม่ได้ยังไม่ได้ซ้อมลงทีมกับเพื่อนๆก็คิดว่ายังไม่น่าพร้อมครับนะแต่ก็คงจะหายใกล้จะหายกลับมาเร็วๆนี้แหละฮะนะจะพอจะเป็นความหวังของทีมได้แต่ถ้าชั่วโมงนี้ก็อย่างที่แจ้งไปครับนะก็มองกองหลังหรือถ้าอยากจะมองตัวรุกก็เฟเซอร์กับโจโจ้ชิลวี่ก็พอที่จะมีเปอร์เซ็นต์สูงว่า ฝ่าพวกโจลิงตันโจวิลล็อกนะครับนะอ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับนิวคาสเซิลจบไป ก็ไม่มีอะไรแล้วก็น่าจะประมาณนี้สำหรับเกม week ที่ ยี่สิบเก้า ก็จะมีแข่งยังไงก็ เพื่อนๆอย่าลืมส่งทีมกันนะครับนะจะมีเพื่อนๆหลายคนบางครั้งลืมส่งทีมจำไม่ง่ายพรุ่งนี้นะครับวันที่ สิบเก้า ก็ก่อนเข้านอนส่งทีมให้เรียบร้อยนะครับนะแล้วตอนเช้าตื่นมาลุ้นคะแนนได้เลยเราจะรู้ผลกันเนี่ยนะครับจบในวันอาทิตย์นะครับนะวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์เนี่ยรู้แล้วครับว่าใครได้แชมป์ประมาณนี้นะครับก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีนะครับถือว่าเป็นกำลังใจเป็นพลังในการผลักดันนะครับนะให้ช่องสนุกดีนะครับเป็นการสนับสนุนช่องสนุกดีให้ช่องสนุกดีนั้นนะครับ ได้มีโอกาสได้เข้าไปร่วมลีกอินฟลูเอนเซอร์ของขอบสนาม GG นะครับขอบคุณทุกๆท่านมากครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับขอให้เงินแสนเงินล้านจงสถิตอยู่กับเพื่อนๆทุกๆคนและพบกันใหม่กับการจัดทีมชิงเงินแสนขอบสนาม GG นะครับ เกม week ที่ สามสิบ นะครับเมื่อไหร่ก็รอติดตามในโพสต์ชุมชนของ ยูทูป ได้เลยนะครับก็หลักๆก็คือก่อนบอลเตะหนึ่งวันครับนะก่อนบอลเตะหนึ่งวันนะก่อนบอลเตะหนึ่งวันเวลา หลักๆจะประมาณ หกโมงครึ่งถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเวลายังไงก็จะไปโพสต์แจ้งบอกครับขอบคุณมากครับผม